ตาที่หนึ่ง เลเวลที่หนึ่ง ห้องสีส้ม ตาที่สอง เลเวลที่สอง ห้องนอนหวาน
ถ้าขอไข่ ปันจานจำนวนมาก จำนวนมากปันจานและขอไข่น้อย คำอธิบายข้อนี้คือห้องนอน มีประตูบ้านบางห้องแต่บางห้องไม่มีประตูแบบห้องนอนแบบสวยๆห้องนอนบ้านแต่มีทางเดินบ้านตกแต่งบ้านแต่มีที่นั่งและกำแพง จำนวนมากและผ่านจำนวนมากเลยได้แก่ ห้องสองห้องนะ ได้แก่นะเป็นห้องด้วย
<coughs> ขั้นแรกเป็นห้องเก็บของและขั้นที่สองเป็นห้องดนตรีหรือห้องนอน ขั้นแรกมีกุญแจอยู่ไปสามสามได้คันเข้าคันออกคันเข้าไปข้างบน คันชั้นเลเวลหนึ่งแล้วก็คันออก ลงไปหน้าเลเวลสามหรือข้างบนเลเวลหนึ่งเท่านั้น แต่สามารถลงได้นะ ลงไปอันตราย
มอนสเตอร์มีสองวัวคือ มอนสเตอร์เตะผีเตะและมอนสเตอร์ คนป่าเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่สองวัวเท่านั้นนะ เลเวลสองเนี่ย ใช่คือฟอกมี่และดูเป็นหนุ่มด้วย ได้มาก ไปรับมือด้วย ถ้าชอบด่านไหนคอมเมนต์ด้วยและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แค่นี้นะบ๊ายบาย และข้อมูลเสริมคือเพจจำนวนมากนะคือของเต็มเนี่ย เราต้องการสโนว์ด้วย
Two thousand years later.
ตอนนี้อยากดูปัญหากันจ้ะทุกคนต้องพิมพ์ว่า A M ในโค้ดแบบนี้คอมบ้างเนี่ย A ศูนย์หกก่อนก็เห็นช่อนมีแค่ของหนึ่งช่อนใช่ไหม ก็เข้าไป แล้วติดตาม ติดตามแล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะแจ้งเตือนคลิปใหม่และ แล้วจิ้มกระจิ้มจิ้มด้วยนะและในเฟซด้วยนะเนี่ยโอเคเอา ติดตามด้วยนะ เนี่ยติดตามด้วย
Two thousand years later.